สวัสดีครับวันนี้ ก็ มาดูตัว Civic FD นะครับ ตัวนางฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ มาเปลี่ยนลูกปืนเวลาขับมี เสียงหอน ข้างหลังนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการซื้อชุดลูกปืนมาใหม่ ทั้งคู่เลยนะครับ ลูกปืนก็จะเป็นตัวนี้ผมซื้อมา หนึ่งคู่เลยนะครับ เปลี่ยนสองข้างเลย อาการมีเสียงหอน นะครับ ก็ ซื้อมาก็ ราคาก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท นะครับ ตัวนี้ ก็มาทำการให้ช่าง เปลี่ยนให้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่า เปลี่ยนเสร็จแล้ว จะมีเสียงหอนหรือเปล่านะครับ มันมีทางเซ็นเซอร์ปะมันเบียดกับเซ็นเซอร์ไหม เซ็นเซอร์มัน
นี่ไงเนี่ย
อ๋อบ่าเซ็นเซอร์มัน
มีบาร์
ฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้ายนะครับ นี่ก็ เสียงน่าจะมาจากฝั่งนี้ เพราะฝั่งนี้เก่ามาก เดี๋ยวจะให้ดูตัว ฝั่งนี้นะครับ
เนี่ยเข้าเฉย
ก็ตัวนี้สองข้างนะครับ ตัวนี้ ผมน่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้วทีหนึ่งจำไม่ได้ ตัวนี้เป็นตัวเก่ามากดูครับสี แต่ดังอะ มาจากตัวนี้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนสองข้างเลย พอดีอู่อยู่ตรง ข้ามบ้านพอดีก็เลยวานพี่เขา ช่วยเปลี่ยนให้นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ มีเสียงหอน ก็เปลี่ยนลูกปืนหลัง ยกคู่ นะครับ